สวัสดีจ้า วันนี้จะมาแก้กางเกงฟิตเนสนะคะ กางเกงฟิตเนสตัวนี้เอาเอวเข้าห้านิ้ว ห้านิ้วนี่ ไม่รู้จะทำยังไงนะ ไม่มีตะเข็บอะไรเลยนะคะ ก็เลยขึ้นมาทำด้วยจักรตัวนี้นะคะ เป็นจักรลา แล้วเขาเรียกว่าตะเข็บลาโรยเพื่อปิดตะเข็บนะคะ เนี่ยเราก็จับ ผ้าน่ะตัดออก ออกไปห้านิ้วเลยนะ แล้วก็เอาตะเข็บเนี่ยมาเกยกันนะคะไม่ได้โค้งไม่ได้เย็บอะไรเลยมาเกยกันแล้วก็เอาลาโรยเนี่ยลาทับไปเลยแบบนี้นะคะ งานแก้ตัวนี้มันจะยากพอสมควรนะ มันเป็นจักรใช้เฉพาะนะคะ หากใครไม่มีจักรตัวนี้มันก็ทำไม่ได้นะ แต่ว่าพอดีบังเอิญช่างมีก็เลย รับงานตัวนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากหรอกก็เอามาทำให้ลูกค้าดูนะคะ ว่า มันทำลักษณะนี้ ขอบยางอะมันจะเป็นยางที่แบบว่ายืดน้อยอะยางอะไรไม่รู้เป็นแบบในตัวเนาะ จักรก็ไม่ค่อยจะเดิน มันหนาไงมาเกยกันแล้วมันหนา มันจะเป็นตะเกียงไร้ตะเข็บเลยอะค่ะ ลูกค้าเพื่อนๆ จากลาตัวนี้จะใช้ได้ห้าเส้นนะคะ เข็มสามเข็ม ได้ห้าเส้น มันจะสายสายกันเงี้ย สีได้ก็ไม่เหมือนนะ หาไม่ได้แล้วสีเนี้ย สีม่วงอะ ไม่ไม่ค่อยได้ซื้อได้สีนี้ เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เนี่ยได้แบบเนี้ย ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ลายมันจะคล้ายๆกันนะคะ เขาโชว์ลายเนี่ย เนี่ยเราตัดออกแบบนี้เลยนะ เนี่ย กว่าจะปรับจักรได้ เฉพาะร้อยได้สองชั่วโมงกว่า เพราะว่า ได้มันห้าเส้นแล้วก็รูเข็มมันเยอะมาก ถ้าร้อยผิดได้มันก็ไม่สวยนะคะ เนี่ยตะเข็บเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาจะเป็นตะเข็บแบบเนี้ย เป็นทั้งตัวเลยแบบเนี้ยนะ มีสามตัวนะคะ มีสีดำด้วย แต่พอดีมีสีนี้ก็เลยว่ามันสว่างหน่อยก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูหรือลูกค้าดูนะคะ ตัวนี้เราคิดหนึ่งร้อยบาทนะคะ เห็นนิดเดียวแบบนี้เหมือนจะ ง่ายๆนะคะ แต่ทำยากนะ เราใช้เวลาทำเป็นชั่วโมงเลยนะ กว่าจะได้เลาะแล้วเลาะอีกเลาะแล้วเลาะอีกนะคะ ได้มันสายไม่สวยมันก็ใช้ไม่ได้นะ ต้องปรับได้ให้ได้ร้อยได้ให้ถูก ได้ผิดรูเดียวเนี้ยก็ทำไม่ได้แล้ว เนี่ยเพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ไม่ได้เอามาโชว์หรอกเอามาให้ดูว่า มันมันทำได้แต่ว่ามันค่อนข้างยาก ปกติช่างจะไม่ค่อยรับนะคะ งานแบบนี้ ถามว่าทำได้ไหมทำได้นี่แหละ แต่ว่าไม่ค่อยรับ เพราะว่ามันมันยากมันยุ่งยาก ลูกค้าเขาก็จะหาที่แก้ลำบากนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าที่ร้านเรา ถ้าหากว่าเก็บไม่เยอะไม่อะไรก็รับอยู่นะคะ ตัวนี้เก็บเอวเข้าเยอะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเวลาลูกค้าใส่เนี่ยนะจะดึงขึ้นตูดหรือเปล่านะคะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ชมจนจบจ้า